ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการตัดแต่งใบบัวหินกวีศักดิ์กันนะครับ ก็คือจากที่เราเห็นนะครับ มันก็จะมีใบที่โทรมๆแล้วนะครับ อันนี้ผมปล่อยให้ต้นบัวหินเนี่ยใบชุดแรกที่เขาแตกมาหลังจากที่เราชำไม้ดิบมานะครับ ก็ปล่อยให้เขาโตจนเขาแก่เต็มที่นะครับ เพื่อให้พืชเนี่ยได้สะสมอาหาร เข้าไปทดแทนอาหารที่ถูกใช้ไปนะครับ ในช่วงที่เขาพักตัวนะครับ พอปล่อยไปสักระยะหนึ่งใบเขาจะเริ่มแก่แล้วก็โทรมแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องทำการตัดแต่งออกบ้างนะครับ เพื่อให้เขาได้สร้างใบใหม่ออกมานะครับ เพราะว่าใบเก่าๆพวกนี้นะครับ หน้าที่ของมันเนี่ยในการผลิตอาหารเนี่ยก็คือความสามารถเนี่ยลดน้อยลงแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะการใช้ธาตุอาหารที่มีอยู่ในใบที่อายุน้อยกว่าที่ผลิตขึ้นมา หรือไปดึงธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในหัวเนี่ยมาใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องตัดเขาทิ้งบ้างนะครับ เพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่ได้ใบที่สวยมากขึ้น แล้วก็การตัดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มจำนวนใบให้มากขึ้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มการตัดกันเลยนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะใช้ตะกร้าตัวนี้เอามาใส่ใบนะครับ แล้วก็มีด ผมจะใช้มีดนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้กรรไกร เพราะว่ากรรไกรเนี่ยที่บ้านจะมีแบบกรรไกรคมเดียวนะครับ เวลาตัดมันจะช้ำนะครับ แม้กระทั่งว่าจะเอาคมไว้ด้านในแล้วตัดก็ยังช้ำอยู่ดี ก็เลยใช้มีดคมๆในการตัดนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้แล้วกันนะครับโอเค เรามาดูกันนะฮะ นี่หัวเก่าเขาใบ แล้วก็ด้านในเป็นใบใหม่ อันนี้อยู่บนที่สูงนะฮะ ชั้นสองต้องใช้บันไดต่อ ก็จะลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูเลยละกัน ผมจะตัดบริเวณนี้นะฮะ มันจะมีส่วนบวมๆแบบนี้ขึ้นมา ตัดออกก่อน ค่อยๆหยิบเบาๆนะครับ พยายามเลือกใช้มีดคมๆนะฮะ อันนี้สังเกตได้ใบใหญ่มากนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับโอเค ออกนะครับ อันนี้เขาก็เริ่มมีใบใหม่ออกมาแล้วนะครับ ใบด้านล่างเล็กๆ เราเห็นนะครับ อีกสองใบผมตัดออกเลยแล้วกันครับ โอเค ต้นนี้มีสี่ใบ นะครับ ก็ยังมีอีกหลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตัดเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ อันนี้ใบบัวผาก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ มาให้ดูใบก่อน อันนี้ใบ อันนี้เป็นใบใหม่ผมไปตัดนะครับ ใบเขาจะฟอร์มแปลกๆนิดนึงนะครับ กับอันนี้ใบลักษณะแบบเป็นคลื่นๆนะครับ ใบก็ใหญ่พอสมควรครับ ส่วนอันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นไซส์ด่างครับ แต่ว่าออกมาก็หนาๆ ครับ ลักษณะใบเนี่ยแตกต่างออกไปเลย นะครับ มีหลากหลายรูปแบบ อันนี้นะครับก็จะมีแบบ ก้านย่นๆอวบๆนะครับ ใบเขาก็จะเป็นหนาๆ นะครับ อันนี้เส้นใบจะชัดกว่าปกติ อันนี้จะเป็นกลุ่มเกล็ดสวยๆนะครับ ที่คัดแยกเอาไว้ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็ปลูกไปก็เริ่มแตกละ แล้วก็มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นใบเก่าละชุดแรกนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง อันนี้ผมยังไม่ตัดออกนะ เพราะใบมันยังค่อนข้างโอเคอยู่ อันนี้ใบ ใบอันเนี้ยน่าจะอายุมากกว่าอันนี้นะครับ ดูก้านนะครับอวบมาก อันนี้ก็เป็นใบอีกแบบหนึ่งนะครับ ฉีกออกเงินๆส่วนอันนี้เป็นต้นที่ผมชอบมากนะครับ ใบเขาจะมีลักษณะเหมือนแป้ง แบบนี้ ตอนแรกจะเป็นเขียวอ่อนอยู่ แล้วพอแก่เขาก็จะเป็น ลักษณะแป้งแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็ใบเก่าๆ อาจจะต้องมีการตัดบ้าง แล้วก็อันนี้นะครับ ใบฟอร์มสวยมาก สีเขียวเข้มเลย เส้นใบค่อนข้างชัด ก็มีลักษณะจีบแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นก้านส้มนะครับ มีใบก้านส้มด้วย แล้วก็อันนี้ใบด่างอีกแบบหนึ่ง โทษทีนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ด่าง อันนี้ด่างเล็กน้อย แล้วก็อันนี้สีเขียวตองอ่อน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่เป็นใบเงินเงิน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นที่อนุบาลเอาไว้นะครับ ก็คือ ยังไม่ได้ลงปลูกในดิน ก็จะมีใบโทรมๆเนี่ย เดี๋ยวผมตัดออกเหมือนกันนะครับ แบบใบนี้ ต้องตัดออก อันนี้ที่เหลือต้องตัดออก นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใบที่ตัดมาก็จะมีแบบใบใหญ่ๆด้วย เช่นใบนี้ ใบใหญ่มาก ก็มีหลายๆใบแต่อันนี้ อันนี้ที่ชอบก็คือใบเขาจะ ค่อนข้างอ้วนแบบนี้เลยครับมีความสมบูรณ์มาก ก็ใบ นะครับ ก็ใบบัวหินนะครับมันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ เราเลี้ยงในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดอาหารเม็ดแล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรมา เกือบสองเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูชนิดใบกันแล้วกัน ว่ามีแบบแบบไหนบ้างแตกต่างกัน เท่าที่ผมเห็นนะ อันนี้ ก็จะใบแบบขอบใบหยักนะครับ แบบที่หนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือตัวเนื้อใบมันจะ แบบนี้ หยักๆย่นๆหน่อย ครับแบบที่หนึ่ง เออ เป็นใบเรียบธรรมดา นะครับ อันนี้ใบจะออกซีดๆหน่อยไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับมันเหมือนออกออกแนวด่างๆแต่ก็ ไม่มั่นใจ ตัวนี้ แต่ว่าสีใบก็ค่อนข้าง สวยเลยผมชอบนะในสีแบบ ด่างๆแล้วก็มีแบบพวกด่างๆน้อยๆนะแบบ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีใบแบบที่มันเป็นเหมือนเอ่อลักษณะ แบบกรวยอะครับมันก็จะมี เออเกี่ยวกับก้าน ก้านเกี่ยวกับก้าน อืม อ้าว ไม่มีนะครับเยอะอยู่ต้นนะครับแต่ทีนี้ให้ดูก้านใบ ก้านใบเเขาจะมีอยู่หลายแบบ มีทั้งแบบก้านสี ขาวๆผิวมีสี เข้มขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็มีสีแบบส้มๆนะครับ ต้นนี้ก็จะกลางๆกัน เดี๋ยวเราไปดูกันบนต้นดีกว่าว่าที่เหลือมันมีตรงไหนบ้าง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของบนต้นนะครับ อันนี้สังเกตนะฮะบัวหินเวลาเขาออกใบมา ช่วงแรกๆเนี่ย ลักษณะใบเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีเขียวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษนะ เส้นใบค่อนข้างชัดนะครับ หายากนิดหนึ่งไม่ค่อยจะมี อันนี้ก็จะมีแบบ อันนี้ที่เพาะเมล็ดนะฮะ แต่ผมตัดใบทิ้งไปแล้ว เพราะว่าใบมัน ค่อนข้างที่จะเสียเยอะนะครับ ก็เลยตัดทิ้งไป อันนี้ก็แบบด่างน้อยๆนะฮะ อันนี้ใบเขาเริ่มเก่าแล้ว แต่ผมไม่ได้ตัดออก เพราะว่ามันมีใบเดียวนะฮะ หัวเขาเนี่ยเพิ่งออกมาใบเดียว ก็เลยเอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เป็นใบแรกของหัวนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นใบลักษณะ ค่อนข้างออกทางทางกลวยๆนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ชัดมากนะครับ อันนี้ใบเขาจะเป็นกลวยมาเลยนะครับ เหมือนกับแตร นะครับ เป็นทั้งกอเลย ต้นนี้ นะครับ ต้นหลักต้นหนึ่ง ต้นในก็เช่นกันนะครับ ต้นนี้ เห็นไหมเอ่ย ไม่รู้ว่ามันมืดไปไหม แบบนี้ ส่วนต้นนี้ฮะ มันแปลกๆอยู่ มันจะนวลๆ แล้วก็สีใบแบบชมพูอ่อนๆ นะครับ สำหรับพวกนี้ผมตัดไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็เริ่มที่จะแตก ใบขึ้นมาใหม่แล้ว นะครับ โอเค มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ผมเหลือเอาไว้นะ ก็เหลือไว้เยอะอยู่เหมือนกัน ครับ แล้วก็จะมี ด้านล่างนะครับ ตรงนี้
ต่อมาก็มีต้น
แล้วก็ผมมีต้นเดียวเลยครับ ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นลักษณะสีชมพู นะครับ ใบเขาแก่แล้วนะ ค่อนข้างแก่แล้ว แต่ว่ายังเป็นสีชมพูอยู่ น่ารักมากต้นนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีแค่ประมาณนี้ครับ ของผมหมดละ ตัวบัวหินที่สะสมเอาไว้ นะครับ ครับ ก็ที่เราตัดวันนี้นะครับ เราตัดเพราะว่าใบมันค่อนข้างที่จะเสียเยอะ ครับ เราก็เลยตัดใบ ที่มันเก่าๆ หรือว่ามันแก่จัดออกนะครับ เอ่อ แต่ก็มีบางคนนะครับที่ตัดใบเพื่อกระตุ้นให้มันออกใบมาเยอะๆ จะได้แบบเป็นฟอร์มกอ แต่ของผมยังไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ก็จะเลี้ยงเอาไว้ก่อน ให้เขา สะสมอาหารให้เพียงพอก่อน ให้แข็งแรงมากพอ แล้วก็ค่อยๆเริ่มตัดทำกอไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เอ่อ อยากรู้ว่ามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง อันไหนที่ผมรู้และสามารถตอบได้ก็ ยินดีแชร์แบ่งปันกับ เอ่อ คนที่ปลูกบัวหินทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจซื้อนะครับ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ที่บ้านผมนะครับ ช่วงนี้ ช่วงโควิดเนี่ยผมจะอยู่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ออกไปทำงานต่างจังหวัด ก็ แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ อยู่แถวๆมหิดลศาลายานะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ